สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อีฟจากรายการสัตว์เอ๋ย Oh My Pet นะคะ วันนี้อีฟจะมาเชิญชวนคุณผู้ชมร่วมกิจกรรมสนุกๆกับทาง SHARETV ค่ะ ชื่อว่ากิจกรรม My Best Friend โดยให้คุณผู้ชมนะคะ ถ่ายรูปร่วมกับสัตว์เลี้ยงที่คุณรักไม่ว่าจะเป็นน้องหมา น้องแมว น้องนก น้องหมู น้องไก่นะคะ หรือว่าอีกมากมายเลยในสไตล์ของคุณเก๋ๆนะคะ ถ้าเกิดว่าภาพถ่ายของใครโดนใจทางทีมงาน SHARETV เนี่ยรับไปเลย gift set ผลิตภัณฑ์จาก Sleeky มูลค่ากว่า 800 บาทเลย ที่สำคัญเราแจกกันทุกสัปดาห์สัปดาห์ละ 2 รางวัลนะคะ โดยคุณผู้ชมเนี่ยสามารถร่วมสนุกได้ทาง 2 ช่องทางด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น Facebook ของรายการสัตว์เอ๋ย Oh My Pet นะคะ ทาง www.facebook.com/ohmypet และส่งภาพถ่ายของคุณมาที่ตู้ปน 72 อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี 11120 นะคะ เราจะประกาศผลผู้โชคดี ทุกวันอาทิตย์ทางรายการสัตว์เอ๋ย Oh My Pet นะคะ และทาง www.facebook.com/ohmypet ส่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะคุณผู้ชม เพราะว่า gift set ผลิตภัณฑ์ดีๆจาก Sleeky รอคุณผู้ชมอยู่ค่ะ